สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ท้าวเวสเข้าฝันให้โชคสองตัวตรง เผยเลขเด็ดงวดนี้ สาวสุดเฮงเผยท้าวเวสสุวรรณโณ เข้าฝันถูกสองตัวตรง พร้อมบอกเลขงวดนี้ วันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่นครนายก บริเวณ วัดเลขธรรมกิจ ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ได้มีประชาชนจากทั่วสารทิศ เดินทางเข้ามากราบสักการะ บูชา หลวงปู่เผื่อนศักดิ์สิทธิ์ และกราบนมัสการ พระคุณเจ้า พระครูประหลัดไพรัตน์ ประภากโร เจ้าอาวาส ประพรมน้ำมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง และได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในบริเวณวัดที่มีทั้งท้าวเวสสุวรรณโณ ไอ้ไข่ เศียรพ่อแก่ เจ้าแม่ตะเคียน ตามความเชื่อและความศรัทธาของสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่พากันมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้ โดยนางสาวแสงดาวสิทธิโศกเชือกอายุ สามสิบสี่ ปี ชาวจังหวัดบึงกาฬ ที่พาสามีมาจุดประทัดถวายท้าวเวสสุวรรณโณ เธอเล่าความฝันให้ฟังว่า เธอเคยมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสก่อนวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล และก็อธิษฐานถึงท้าวเวสว่าขอให้ลูกได้โชคลาภบ้าง ช่วงนี้เงินไม่ค่อยมีใช้ จากนั้นกลับไปบ้านตอนดึก ฝันว่าองค์ปู่ท้าวเวสมาเข้าฝันว่า มีเหาเกาะอยู่บนหัวของหลาน ก็เลยเอาไปเปิดตำราทำนายฝันดู ในคำทำนายได้เลข ศูนย์แปด ซึ่งเป็นเลขนำโชค ก็เลยนำไปซื้อเลขและได้โชคลาภกับตัวเลขดังกล่าว จึงพาสามีนำประทัดมาจุดแก้บนให้องค์ท้าวเวสสุวรรณโณ ก่อนกลับยังได้เลขหางประทัด แปดศูนย์สามสี่สอง กลับไปเสี่ยงโชคอีกด้วย ส่วนทางบรรดานักหาเลขที่มีความเชื่อเกี่ยวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณโณ ต่างพากันมากราบไหว้ บางก็นำของเซ่นไหว้ ดอกกุหลาบสีแดง พวงมาลัยมากราบไหว้กันอย่างต่อเนื่อง เพราะเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณโณของวัดเลขธรรมกิจนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับที่อื่นๆ เพราะมาที่นี่แล้วได้ภาพสวยรวยกลับบ้านอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ